วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายไทยยอร์เกอร์และน้องแอสตันนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยที่ฝ้ายไปตรวจโควิดมานะคะ ผล PCR กับผลของ Antibody นะคะ เนี่ยวันนี้ฝ้ายได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
ตอนนี้ฝ้ายก็มาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ City เอ็ม ดี แล้วนะคะ หลังจากที่ฝ้ายได้รับอีเมลจาก City เอ็ม ดี ค่ะ นี่ฝ้ายก็จะคลิกล็อกอินเข้าไปนะคะ ไปดูผลกันเลยค่ะ
เย้ ไม่ติดค่ะ ไม่ติดค่ะ อันนี้เป็นผลที่ confirm แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่า PCR เนี่ยจะเป็นผลที่ค่อนข้างจะละเอียดมากกว่า Rapid Test นะคะ ส่วน Antibody เนี่ยเสียดายมากค่ะ เพราะฝ้ายไม่มีค่ะ Antibody นะคะก็คือภูมิคุ้มกันค่ะที่สำคัญที่ถ้าใครมีเนี่ยก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการติดโควิดอ่ะน้อยลงหรือแทบจะไม่ติดเลยค่ะ หรืออาจจะไม่ติดเลยก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครมีตัวนี้จะดีมากค่ะ เพราะว่าจะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ คือ Antibody เนี่ย เราสามารถใช้พลาสมาจากเลือดไปบริจาคเลือดให้แก่ผู้ป่วยคนที่ติดโควิดได้ค่ะ เพื่อให้เขาอะเอาเลือดของเราไปเป็นตัวที่สร้างภูมิต้านทานในร่างกายของเขาช่วยต่อต้านโควิดค่ะ และทำให้เขาหายจากโควิดได้เร็วขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะข้อดีของการมี Antibody นะคะ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ฝ้ายไม่มีก็ดีแล้วค่ะ แสดงว่าฝ้ายไม่เคยติดโควิดมาก่อน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่น้องแอสตันทุนขอบคุณค่ะอาจารย์บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ